ชอบใครเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่มิวมีอะไรแปลกๆมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหม เขาไม่
ชิงด้วย
สิ่งเดียวในโลกที่ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า
แพนด้ามันหิวข้าวแล้ว
สิ่งเดียวในโลกที่มีจริงนะทุกๆคน
แบบทุกคนแบบไม่พูดแบบไม่ออกเลยแบบเดินไปใช่ไหมแบบ
หมาตัวนี้
หมาหมาตัวเนี้ยเดินไปแล้ว เราเดินตรงเราเดินตรงเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมแล้ว เราหมามันแบบได้ตัวมันได้กลิ่นอะไรไม่รู้มันก็เดินกลิ่นและหมามันก็ไปไหนก็ไม่รู้ เดินไปตรงนู้น แล้วมันดมอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนดูดิ นี่มันดม มันดมมันดมมันดม
หันข้างหลังดี
ไม่หันไม่ได้ นี่หมาตัวนี้มันดม
มา ไออันนี้ต้องหาทุกคน
เหมือนมันดมอะไรบางอย่างแต่อันนี้ไม่ใช่เถียงนาแล้วนะ
มันต้องให้เราหาให้ต้องให้เราหาเหมือนไอคิวอ่ะเองจะไม่มี
เถียงนาใครก็ไม่รู้แบบนี่
ไม่ตอนนั้นอ่ะไอคิวมันไม่ให้คนอื่นหามันลามเลย
เถียงนาใครก็ไม่รู้
อืม
นี่
เองอยากเป็นแบบนั้นบอก
ทุกคนหัวใจน้องเต้นแรงมาก ลองมาจับสิแล้วก็แบบหูกระดิกด้วยนะ ตัวแบบสั่นด้วยแบบงอกแงกโอ้ยโอ้ยเห็นไหมโอ้ย งอกแงกมากทุกคน
ปล่อยแพนด้าก่อน ปล่อยแพนด้าลงแพนด้าจะไปไหน
โอเคเปิดแพนด้าก่อนเนาะ มาดูน้องกันว่าน้องจะตามไปไหน
อันนี้พี่เปลี่ยนกล้องหลังให้
มันเปลี่ยนไม่ได้มันเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนได้กดตรงเนี้ย กดตรงนี้
กดตรงนั้นมันเกิดถ่าย
กดตรงนี้ หมายถึงกดตรงนี้
เห็นไหมบอกแหละไม่เชื่อ
กูอยากหาไอ้ครีมไอ้ครีมอ่ะมันไม่ให้กูหาให้เลย
คนแบบ ยาก มาก น้องแบบไปแต่ตรงข้าวตรงนั้นอะใช่ไหม
อืม
และนี่ก็คือพี่ของเรา พี่เขาเขินนะคะพี่ก็พี่ของเราเขาเขิน กูเขินมากเลยนะทุกคน โอ๊ยว้าย
เฮ้ยแพนด้าหายแล้วอ่ะ
ถ้ามันไม่ไปไหนหรอกถ้ามันไม่มีเจ้าของ
ไม่ตอนตอนเจ้าของไปไหนมันจะไปด้วย แต่ถ้าเจ้าแต่ว่าถ้าเจ้าของมันไม่ มันจะเชื่องเจ้าของไม่ได้มันจะนี่ไงกูเห็นไฟเฮา
กูเห็นแต่
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียง
แต่มันน้อยมากเลย
อย่างเงี้ย
ตอนนั้นน่ะมันจะตอนที่เราเดินไปถึงตรงตรงนั้นน่ะตอนที่เราจะออกมาจากประตู เอ้ยตอนที่เราจะเดินมาตรงตรงนาเห็นตรงนาน่ะ เห็นนาไหม เห็นนาตอนที่เราจะเดินมาน่ะ ไอแพนด้ามันได้
ทำไมพวกเราไม่ถ่ายแอป TikTok ของ YouTube
มันได้กลิ่นมันได้กลิ่นซากเหม็นเหม็นหึงหึงอ่ะมันกับซากงูหรือซากอะไร
เอา พวกเราถ่ายแอป TikTok ของ YouTube ไหม
ไม่รู้
คนมันแปลกมากเลยอ่ะเราก็จะส่งไปให้พ่อดูนะคะบ๊ายบาย